เราจะมากันที่เรื่องของน้องเอ็มฮะ น้องเอ็มบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งฮะที่บอกว่าเจอกับเอ่ออ๋อเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนครับนะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ไซต์งานก่อสร้างที่หนึ่งก็แล้วกันในจังหวัดภูเก็ตครับเมื่อสัก แปดเก้า ปีที่ผ่านมา ที่บอกว่าเป็นการไปทำงานหรือว่าไซต์งานเนี่ยไปทำงานกันในป่านั่นเองนี่นะครับไซต์งานในป่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยตอนนี้น้องเอ็มอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับเอ็ม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ เอ็มฮะช่วยผมเสียงดังด้วยเสียงเอ็มทุ้มนุ่มลึกมากๆเลย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ดีขึ้นนะฮะนะฮะเอ็มปัจจุบันนี้อายุสามสิบสี่ปี
ครับผม
นะฮะประสบการณ์นี้ไม่ได้เจอด้วยตัวเองแต่ว่าเพื่อนเป็นคนเจอ
ครับผมพอดีคือว่าเรื่องนี้คือว่าพอดี คือว่าเพื่อนผมได้ยินมาจากคือว่ามีศักดิ์เป็นพี่เขยของเพื่อนนะครับ
อืม ครับ
เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวขอเล่าเลยนะครับคือเล่าตามที่เพื่อนเล่าให้ฟังคือว่าเพื่อนบอกว่า
อืม ได้ครับ อืมอืม
เมื่อประมาณแปดถึงเก้าปีก่อนนะครับเพื่อน
ครับ
ได้มีโอกาสบอกว่าได้ไปจังหวัดทางภาคใต้ทางภูเก็ต
อืม
ได้ไปเที่ยวบ้านพี่สาวอะไรมานี้ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็คือว่าทางก็คือว่าเพื่อนก็ นั่งคุยกับทางพี่เขยแล้วก็มา
อืม
มาพูดเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็คุยเรื่องผีนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่เขยของเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามีครั้งหนึ่งแต่ว่าเหตุการณ์นี้เพื่อนบอกว่ามันเกิดขึ้นมานานนะครับแต่ว่า
อืม
ที่เพื่อนได้รับมาประมาณแปดถึงเก้าปีก่อนที่เพื่อนเล่าให้ฟังครับ
ครับ
คือว่าอยู่มาวันหนึ่งแหละครับคือว่าพี่เขย ไป คือว่าไปรับงานอยู่ในไซต์งาน
อืม ครับ
คือว่าเป็นกลางสวนยางนะครับเป็นกลางสวนยาง
อืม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 ครับ
ในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็
อืม
ระหว่างที่ไปตั้งไซต์งานอยู่แล้วก็ระหว่างปกติ
ครับ อืม
ช่วงสักประมาณสักประมาณ หนึ่งทุ่มแหละครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มแหละครับคือว่า
อืม ครับ
คือว่าคนงานของพี่เขยนะครับคือว่ากำลังนั่งรับประทานอาหารแล้วทาน
อืม ครับ
นั่งทานคือนั่งดื่มกันอยู่อยู่ดีๆก็ต้องคือว่า
อืม
คือว่าทางในป่าในในทางสวนยาง
อืม ครับ
มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอ่ะวิ่งออกมาจากในสวนยาง
อืม อืม
วิ่งแล้วก็ทางคือว่าคนงานของของพี่เขยของเพื่อนก็ตกใจว่าเออว่า
ครับ อืม
เป็นใครหนีอะไรมามานี้แล้วก็วิ่งมาตรงปุ๊บมาตรงที่วงรับประทานอาหารแล้วก็บอกว่าพี่
อืมอืม ครับ
ผมขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมล่ะแล้วก็ทางคนงานก็เอาน้ำให้ดื่มแล้วก็นั่งคุยแล้วก็ถามว่าอ้าว
อืม ครับ
ไปไหนมาคือวิ่งหนีอะไรมาอ๋อพี่พี่ผมวิ่งหนีคนมาเนี่ยเขา
อืม อืม
เขาไล่ตีผมประมาณนี้แล้วก็นั่งคุยกัน
อืม ครับ
คุยกันคุยกัน ประมาณประมาณเป็นชั่วโมงแหละครับแล้วดีคือสักประมาณ
อืมอืม
สามทุ่มนะครับคือเด็กผู้ชายคนนั้นก็ขอตัวกลับ
ครับ
แล้วก็ สามสี่วัน
อืม
นะครับ มันเป็นอย่างนี้คือว่าติดต่อกันสามสี่
ครับ
วันที่สองก็มาเหมือนเดิมมาขอน้ำดื่มเหมือนเดิม
อืมๆ ๆ ครับ
วันที่สามก็มาเหมือนเดิม
อืม
ก็มาเหมือนเดิมคือมาในลักษณะเดิม
ครับ
แล้วก็เขาไปสังเกตภายหลังทางคนงานนะครับคือว่าพี่
อืม ครับ
ตัวพี่เขยของเพื่อนคือว่าไม่ได้เจอนะครับคือทาง
อืม
คนงานคนเจอแล้วพอ แล้วพอคือว่าเหตุการณ์คือมันมันเฉลยเขามา
อืม
เขาสังเกตว่าว่าลักษณะการแต่งกายทำไมมันมันเหมือนเดิม
ครับ อือ ๆ ๆ
อันนั้นพอเรื่องเฉลยนะครับแล้วต่อมา เหตุก็เป็นอย่างนี้คือสามวัน
อืม
แล้ววันที่สี่ก็ยังเหมือนเดิมมาคุยก็มาคุยเรื่องสนิทกันแล้วก็วันวันที่สี่นะครับวันที่สามที่สี่
ครับ อืม ครับ
คือทางคนงานถามว่าเออน้องบ้านอยู่ไหนอ๋อเนี่ยพ่อผมบ้านอยู่ตรงนี้ครับ
อืม ครับ
บ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยพอดีผม ผมไปมีเรื่องกับคนตรงนี้เขาชอบไล่ตีผมอะไรผมแล้วคือผมไม่กล้ากลับบ้านผมแล้วผมก็วิ่งมาตรงนี้
อืมอืม ครับ อา ครับ
คือว่ามาขอความช่วยเหลือแล้วก็มาคือว่าเหนื่อยแล้วก็มาขอน้ำดื่ม
อืม ๆ
แล้วพอคุยอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็คิดว่าคนที่ไล่ตีแหละครับ
อืม
คงจะหนีไปแล้วคงคงคงจะหายไปแล้วก็
ครับ อืม
เลยขอตัวกลับเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสามสี่คืน
อืม
แล้วก็ประมาณประมาณว่า คืนที่คือวันวันวันที่สี่แหละครับวันที่สี่สักประมาณ
อืม
สี่
ครับ
ประมาณสามสี่โมงเย็นคือว่าพี่เขยนะครับคือว่าพี่เขยของเพื่อน
อืม ครับ
ได้ชวนคนงานนะครับ
อืม
คนงานที่แบบว่าที่ ในที่เกิดเหตุคนงานชวนคนงานนะครับคือว่าเออ
อืม ๆ ครับ
เออว่างไหมพอดีว่าเออ จะไปงานเผาคนไหนหน่อยคือว่า
อืม
อ่ะไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรหน่อย
ครับ
คือว่าพอดีผู้ใหญ่บ้านเขาชวน
อืม
ไปงานเผาศพของญาติเขาอะไรเขาแล้วก็เข้าไปกันนะครับไปที่วัดวัดนี้แหละครับที่เขาเล่าให้ฟังว่าวัดนี้จะอยู่
ครับ ครับ อืม
ตรงป่าใกล้ไซต์งานนะครับ
อืม
พอคนงานไปถึงที่ก็ไปที่วัดไปที่เผาแล้วครับแล้วก็คือว่าตอนแรกเขายังไม่เขาเขายังไม่เอะใจยังไม่สงสัยอะไรแล้วแล้วต่อมาทางเจ้าภาพเขาก็
ครับ อืม อืม ครับ
แจกดอกไม้จันทร์เพื่อจะขึ้นไปวางไปครับ
อืม
แล้วคนงานที่ เอาดอกไม้จันทร์ขึ้นไปวางบนเมรุนะครับที่จะเผาเขาไปเห็นรูปถ่ายแล้วแล้วเขา
ครับ อืมๆ
แล้วเขาเอะใจแล้วก็เขาคิดว่าเอ้ย
ครับ
มันคลับคล้ายคลับคากับคน ที่เราเห็นเมื่อ
อืม ๆ ๆ ที่ สามสี่ คืนที่ผ่านมาอืมๆ
สามสี่วันที่ผ่านมานะ
ครับเออ
สามสี่วันที่ผ่านมา
ครับ
มันมันเหมือนนะ
อืม
แล้วต่อมาเขาก็คือว่าคนงานก็
ครับ
คงคิดว่า หน้าคงจะคล้ายกันคนทางภาคใต้ครับคือว่าผิวคล้ำ
อืมๆ ครับ เออ
แบบหน้าคงหน้าคมคมคงจะคล้ายกัน
ๆ ๆ ครับ
แล้วก็ต่อมาพอทอดคือว่าดอกไม้จันทร์เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมานั่ง
อืม
มานั่งคือข้างล่างแล้วต่อมาทางคนงานนะครับก็คุยพี่เขย
อืม
คุยกับพี่เขยเรื่องนี้ว่าเออว่า คนที่เสียชีวิตเหรอครับเหมือนผมเคยเห็น
อืม ครับ
เมื่อสามสี่วันที่ผมเล่าให้เฒ่าแก่ฟังเหรอครับ
เออ ๆ ๆ ครับ
แล้วพี่แล้วพี่เขยก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรออะไรเหรอเนี่ยจริงเหรอ
เออ
แล้วต่อมาคือทางพี่เขยของเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ไปสอบก็ลองไปสอบถามคือต้องคือ
อือฮึ
ยอมเสียมารยาทนะครับคือถามเจ้าภาพถามว่า
ครับ อืม
เด็กหนุ่มคนนี้เป็นอะไรเสียชีวิตแล้วก็
ครับ เออ ๆ ๆ ๆ
ทางญาตินะครับที่เขาบอกว่าอ๋อเด็กหนุ่มคนนี้แล้วคือว่า
ครับ
โดน
อืม
โดนคือว่าโดนคู่อรินะครับโดนคู่อริที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ครับ ทำร้ายอืม ๆ
ทำร้ายเสียชีวิตในป่ายางตรงที่ไซต์งานที่พี่เกิดของเพื่อนืไปตั้งอยู่นะครับ
ครับ อ ม ครับ
โดนโดนทุบคือว่าโดนตีแล้วใส่ โดนตีแล้วมัดใส่กระสอบเหรอครับ
เออ เหรอ อืม อะฮะ
ครับผม
ๆ
โดนตีแล้วก็มัดมัดใส่กระสอบเหรอครับ
ครับ อืม
คือเสียชีวิต
ครับ
แล้ว ประมาณคือว่าก่อนที่จะไปเจอคือเสียก่อนที่จะไปเจอศพ
อา
ประมาณสองสามวันนะครับ
เออๆ
พอไปเจอครับ
ๆ โอ้โฮ
แล้วอ่าใช่ครับคือว่าพอได้ยินอย่างคือพอคนงานแล้วก็พี่เขยของเพื่อนได้ยินอย่างนั้นคือคนงานก็ตกใจเลยครับ
ครับ อืม ครับ
ตกใจแหละครับ ตกใจว่าเอ้ยมันเป็น
เออมันเกิดอะไรขึ้นอืม
มันเป็นไปได้เหรอ
ๆ ๆๆอะฮะ
ใช่คือเขาบอกว่ามัน คือเขาบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะคือว่า
เออ
เรื่องแบบนี้มันมันมันมีจริงเหรอ
ครับ อื
คือเขาก็ไม่ได้เมาคือว่าคือดื่มคือทางคนงานดื่มนะครับ
ม ๆ ครับ
ดื่มแต่ว่าไม่ถึงกับมาก
อืม ครับ
แต่เขาบอกว่าระยะเวลาสามสี่วันที่เด็กหนุ่มคนนี้
อืม ครับ อื้อฮือ
วิ่งออกมาจากป่าคือมันวิ่งหนีออกมาแล้วก็มา
เออ เหมือนวิ่งมาเพื่อขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือแล้วก็มาขอน้ำดื่มครับคือเหนื่อยมาขอน้ำดื่ม
อืม ครับ เออ
สามสี่วันนะครับ
ครับอือฮึ
คือสามวันมามาขอน้ำดื่มแล้วก็คนงานก็
อืม
แล้วคนงานก็เลยแบบ
ครับ
ไปไปเห็นตอนที่
อื
วันเผาที่เขาเชิญบอกว่า
ม ครับ
เชิญพี่เขยของเพื่อนแบบคือว่าไปร่วมงานด้วยแหละครับ
เออ ครับ แล้วพอเห็นก็เลยรู้ว่าเป็น
ก็เลย
เป็นคนเดียวกัน
เป็นคนเป็นคนคนเดียวกันครับ
เออไม่ใช่ว่าคนหน้าเหมือนกัน หรือว่าเป็นพี่น้องกัน แต่เป็นคนเดียวกันที่โดนทำร้ายนี่แหละ
ตอนแรก เขา
อืม
ใช่ครับตอนแรกเขาคิดว่าโครงหน้าคล้ายกันเพราะว่าคนทางภาคใต้น่าจะคมคมใช่ไหมครับ
ครับ อืม ถูกต้องอื มๆ ๆ
แล้วพอต่อมาทางคนงานเขาเอะใจว่า
ครับ อืม
แล้วเขาเล่าให้พี่เขยว่า
ครับ
ว่าเฒ่าแก่ครับเนี่ย มันเหมือนที่ผมเคยเจอเมื่อสามสี่วันก่อนที่วิ่งออกมาจากป่าแล้วก็
เออ ๆ ครับ อืม
มาเหมือนมาขอความช่วยเหลือแล้วก็มาขอน้ำดื่มแหละครับ
ครับ เออ ผมว่าน้องอาจจะยังไม่รู้ตัวว่า ว่าเสียชีวิตมั้ง ก็เลยเหมือนกับต้องทำซ้ำไปซ้ำมาแบบเนี้ย
ใช่ครับนะ
แล้วก็บังเอิญอาจจะมาจูนติดกับพี่กลุ่มนี้พอดี วิ่งออกมาก็เจอพี่เขา วิ่งออกมาก็เจอพี่เขา เป็นแบบนี้อยู่ สามสี่ วัน เออ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ทางไอ้เขาเล่าให้ฟังว่าคือว่าทางเด็กหนุ่มคนนี้แหละครับ
อืม
ที่เสียชีวิตที่เสียชีวิตแล้วก็เจอนะครับคือว่าที่เจอวิญญาณนะครับ
ครับ เออ ครับ
เป็นคนแบบว่าอุปนิสัยคืออันธพาลก้าวร้าวแล้วก็ชอบไปมีเรื่องกับ
อืมอื มๆ เหรอ
คนภายภายในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ แล้วเขาจับ จับคนร้ายได้ไหมครับ?
อันนั้นผมก็ไม่ทราบนะครับคือผมไม่ทราบครับ
ไม่รู้ใช่ไหมอืม ครับ
อันนั้นผมก็ไม่ทราบแต่ว่าคือว่าโดนคือว่าโดนตีแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็เอาใส่กระสอบแล้วก็
อืม ครับ อืม
เอาศพมาทิ้ง
ครั บ ๆอ้อ
ใส่มาทิ้งในป่ายะในสวนยางพาราในไซต์งานนะครับ
ในป่า อืม ครับ อือฮึ เอาล่ะ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะ ที่คุณเอ็มไปฟังมาจากเพื่อนนะครับ
ใช่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ที่สวนยางหนึ่ง หรือว่าในป่าหนึ่งที่ภูเก็ตก็แล้วกันนะครับเอาล่ะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากคุณเอ็ม
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับต้องขออภัยครับที่เล่าไม่น่ากลัวหน่อยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสครับ ถือว่าเรานำประสบการณ์มาแชร์กันเนาะ นะครับขอบพระคุณครับคุณเอ็ม
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ